ผมก็มาคิดถึงนะครับท่านผู้ชมว่าคำว่า ออกซิเจนในเลือดเนี่ยมันสำคัญยังไง นะทำไมแม่ก็ดีๆอยู่ดีๆไม่รู้ตัวเลยแค่อ่อนเพลียไอเท่านั้นเองอะไอปอดมีปัญหาไอหัวใจก็คงจะเหนื่อยแหละนะผมก็ไม่ทราบพอเข้าไปถึงปั๊บเนี่ยเขาบอกว่ามันมีออกซิเจนแค่ 30% เองในเลือดเพราะฉะนั้นต้องรีบให้คาบออกซิเจนไว้เพื่อไม่ให้เหนื่อยเกินไปนะครับผมนึกถึงอะไรรู้ไหมท่านผู้ชม ผมนึกถึงนี่ครับท่านผู้ชม เลือดจระเข้แคปซูลตราวินครับที่ผมแนะนำอยู่บ่อยๆเนี่ยนะไม่ใช่พูดเล่นไม่ใช่มาเอาฮาเอาเลือดไอ้เข้มากินแล้วฮากันว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงงานวิจัยของรองศาสตราจารย์ดร.วินเชยชมศรีกับรองศาสตราจารย์ดร.จินดาวรรณ สิรันทวิเนติครับท่านผู้ชม ก็ปรากฏว่า วิจัยเลือดจระเข้ที่มีประโยชน์คิดว่าทำไมจระเข้มันถึงแข็งแรงไม่มีหมอจระเข้เลยก็เลยคิดว่าคงจะเป็นเกี่ยวกับเลือดนั่นแหละมาวิจัยโอ้โหพบความลับอันสำคัญเลยทีเดียวนะครับในเลือดจระเข้นั้นมีโปรตีนที่ดีมากและมีประโยชน์ต่อมนุษย์นะฮะมีประโยชน์ต่อสุขภาพนะครับเขาบอกว่าในโครงสร้างของโปรตีนเนี่ยของจระเข้นะจะมีองค์ประกอบของธาตุเหล็ก ที่มากกว่าของคนเลยครับสามารถที่จะจับออกซิเจนได้อย่างดีเลยก็เลยส่งผลให้จระเข้เนี่ยสามารถที่จะดำน้ำได้เป็นเวลานานสังเกตไหมครับเพราะว่าออกซิเจนมันองค์ประกอบธาตุเหล็กมันสัมผัสมันเรียกว่ามันสามารถจับกันกับออกซิเจนในคนได้มันก็เลยทำให้สุขภาพดีนอกจากนี้ก็ในส่วนของซีรั่มจระเข้ก็ประกอบไปด้วยสารอาหารต่างๆที่มีประโยชน์มากเลยคล้ายๆกับอินซูลินท่านผู้ชมเป็นเบาหวานเนี่ยมันอาจจะขาดอินซูลินต้องฉีดที่พุงที่เพิงใช่ไหมแต่นี่มันปรับสมดุลน้ำตาลในเลือดจึงเหมาะกับผู้ที่มีน้ำตาลในเลือดสูงหรือที่เรียกกันว่าเป็นโรคเบาหวานนั่นแหละในส่วนนี้ก็มีการทดลองนะครับกับหนูท่านผู้ชมเคยเห็นไหมหนูทดลองแบบฝรั่ง <laughs> ด็อกเตอร์ต่างๆก็จะมีห้องทดลองก็มีหนูทดลองอาจารย์วินเชยชมศรีกับอาจารย์จินดาวรรณ ศิรันทวิเนติสองอาจารย์จากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นนักวิจัยก็ทดลองเมื่อสงสัยว่าเลือดจระเข้มันต้องดียังไงจริงหรือเปล่ามันช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้จริงหรือเปล่าก็ทดลองกับหนูที่เราสร้างให้มันมีน้ำตาลในเลือดสูงอ่ะเป็นเบาหวานน่ะแล้วปรากฏว่ากินให้ไปสักพักหนึ่งนะในห้องปฏิบัติการนี่นะให้ทดลองกับหนูไปสักพักหนึ่งพบว่าสภาวะน้ำตาลในเลือดของหนูเนี่ยมันลดลงเอ้ยมันหายแฮะเบาหวานมันดีขึ้นน่ะอย่างนั้นก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันสำคัญอย่างนี้ก็เลยนี่แหละครับทำออกมาชื่อว่าฮีโมไลเซตนะฮีโมไลเซตซึ่งมีสาร IGF-1 เนี่ยมันสูงกว่าในเลือดจระเข้ธรรมดาซึ่งเราหนุ่มๆอย่างเงี้ยเราไม่เป็นอะไรก็กินแค่เลือดจระเข้ธรรมดาเป็นเขาสกัดเขา freeze dry ระเหิดน้ำไปเอามากินเข้าไปเป็นแคปซูลแล้วทุกวันทุกวันสุขภาพก็จะดี แต่ทีนี้พอตอนนี้ก็เลย มาดูเจอค้นเจอขึ้นมาว่ามันมีสาร IGF-1 อีก ซึ่งเข้มข้นกว่าเดิมนี่ครับใน Hemolysate นะครับก็ราคาแพงกว่า 200-300 บาทนั่นแหละนะครับก็พันกว่าบาทนั่นแหละแต่มันแพงกว่าเลือดจระเข้ธรรมดา 200-300 พูดกันแบบไม่ลีลานะเลือดจระเข้แคปซูลเนี่ย3 เดือนเนี่ยกินได้3 เดือนเลยนะ 1,500 บาท แต่ถ้าหากว่าเป็น Hemolysate นี่กินได้เดือนหนึ่งก็ 1,800 บาทแต่มันมีความเข้มข้นของสำหรับคนเป็นเบาหวานเนี่ยหรือคนที่มีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงเนี่ยสำคัญมาก ใน Hemolysate เนี่ยผมก็ถามว่าอาจารย์แล้วอย่างคนเป็นเบาหวานเนี่ยถ้าไม่เป็นเนี่ยกินได้ไหมอย่างผมอยากจะกินอะให้มันสบายใจว่าเฮ้ยเราจะปลอดภัยจะได้ไม่เป็นเบาหวานอาจารย์บอกไม่ได้ไม่ควรเอาให้คนเป็นเบาหวานเขากินดีกว่าเพราะมันช่วยลดอาจจะไม่ต้องไปฉีดจิ้มพุงและมันช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้จริงจากการที่ทดลองกับหนูนะอาจารย์วินก็บอกอย่างนั้นและที่สำคัญคือถ้าเป็นเลือดจระเข้แคปซูลตราวินนี่ครับแบบธรรมดาอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับโลโก้ลักษณะขวดเป็นอย่างนี้ถ้าอย่างอื่นไม่ใช่นะครับคล้ายๆกันเนี่ยออกมาเยอะแยะมากเลือดจระเข้แต่ที่อาจารย์วินวิจัยผู้คิดค้นคนแรกและคนเดียวของประเทศไทยวิจัยให้กับบริษัท CSG Product เนี่ยก็จะต้องเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับมีโลโก้มีอะไรอย่างนี้ท่านผู้ชมมียังอยู่ในบ้านหรือยังวันละแคปซูลก็พอเพราะว่ามันที่สำคัญคือมันทำให้ มีแผลแห้งเร็วนะครับและก็ที่สำคัญไม่เป็นแผลเรื้อรังใช่ไหมฮะเบาหวานเนี่ยช่วยลดความเสี่ยงที่ต้องตัดมือตัดนิ้ว ตัดขาเดินมางี้ไม่มีมันไม่ใช่มันตัดขาใช่หรอ มันใช่นะถ้าคนเป็นเบาหวานบางคนนะถึงขั้นตัดขาเนี่ยใช่ไหมฮะมันแผลมันไม่แห้งเขาบอกว่าอย่าเป็นแผลที่ขาพอเป็นแล้วมีสิทธิ์ตัดขาตอนแรกก็ค่อยๆตัดนิ้วก่อนตัดไปตัดมาก็ตัดกรึบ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 ไปเรื่อยจนถึงขาเลยทีเดียวนะครับซึ่งไม่ใช่ของสนุกแล้วตัดไม่เท่าไหร่ก็รู้เรื่องนะที่ว่านะเขาพูดกระซิบกระซิบกันผมก็ไม่รู้เขาบอกว่าดีที่สุดก็คืออย่าให้เป็นแผลที่ขาแล้วอย่าเป็นเบาหวานอย่ามีภาวะน้ำตาลในเลือดสูงดีที่สุดรับประทานเลือดจระเข้แคปซูลตราวินอย่างนี้เนี่ยนะครับเป็นประจำท่านก็จะไม่มี ภาวะน้ำตาลในเลือดสูงแน่นอนเพราะมันช่วยอย่างที่ผมเล่าให้ฟังยืดยาว ถ้าทางเหนือนี่คนเหนือก็มีเลือดอีกแบบหนึ่งท่านผู้ชมเชื่อไหมครับแต่ละภาคเนี่ยผู้คนเนี่ยมีเลือดไม่เหมือนกัน แน่คนใต้ก็มีเลือดแบบหนึ่งอีสานซึ่งทำงานเยอะก็มีเลือดแบบหนึ่งคนกลางภาคกลางก็มีเลือดแบบหนึ่งคนเหนือครับทางอาจารย์วินก็เลยคิดสูตรในเลือดจระเข้แคปซูลนี่นะครับจริงๆแล้วมันเลือดบริสุทธิ์นั่นแหละแต่ว่าเรามีเพิ่มอะไรนิดๆหน่อยๆนิดนึงนะ ในนามของอ้ายเคครับอ้ายเคก็เป็นแปลว่าพี่ชายพี่เค <laughs> นะฮะให้ไปใช้ขายทางภาคเหนือมันฟังง่ายดีเข้าใจกันดี จริงๆแล้วเลือดจระเข้แคปซูลทั้งนั้นแหละมันเลือดจระเข้บริสุทธิ์มันช่วยในเรื่องของการลดน้ำตาลและก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของร่างกายไม่ให้แผลมีปัญหาไม่ให้แผลมีเกิดการเรื้อรังเกิดทำให้แผลเนี่ยแห้งเร็วได้เนี่ยนะครับก็ถือว่าช่วยลดการเสี่ยงในการไม่ต้องตัดมือตัดเท้าแหละที่ผมชอบตรงนี้ฮะเพราะคนไทยได้เป็นเบาหวานกันเยอะนะเนี่ยตอนนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมจะเล่าก่อนถึงเรื่องว่าคุณแม่เนี่ยออกซิเจนในเลือดนี่ไอ้เลือดจระเข้เนี่ยมันมีโปรตีนของมันของจระเข้เนี่ยมันเข้าไปมันมีธาตุเหล็กที่จะไป จับกับออกซิเจนและทำให้เลือดดีแม่ผมคงธาตุเหล็กอ่อนออกซิเจนแย่ผมรู้งี้ให้กินบอกหมอผมจะให้กินเลือดจระเข้ได้ไหม <laughs> ไม่กล้าพูดเดี๋ยวหมอเหยียบเอาเพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันก็ต้องนะมันก็ต้องกินต่อเนื่องกันมาแล้วบางอย่างเนี่ยมันก็อย่างว่าพอป่วยแล้วอ่ะใช่ไหมครับมันก็เอารวดเร็วด่วนๆหมอเขาให้ออกซิเจนก็ต้องให้แหละนะครับนั่นก็คุณแม่ผมก็เลยไปให้ออกซิเจนที่นู่นนะครับแต่แล้วก็เข้าก็นอน20กว่าวันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ในความรู้สึกของผมก็คือว่ามันนานเหลือเกินครับสงสารนะนอนแล้วก็คุณแม่ก็ยังแข็งแรงดีอยู่พอได้ออกซิเจนไปทีนี้อาละวาดนะครับเขย่าเตียงมั่งนะยกขายังให้โยคะอะไรมั่งคนข้างๆที่เขามาเฝ้าเตียงข้างๆเขาก็นอนไม่หลับใช่ไหมฮะ